สวัสดีครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับศึกยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สอง ผีดุครับ คืนผีดุจริงๆ แมนยูยังไปได้สวยในการทำศึกยูโรปาลีกเมื่อล่าสุดพวกเขาทะยานเข้าสู่รอบ แปด ทีม ไปเจอกับทางด้านโอลิมปิกลียงนะครับ อีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ในลีกของทางด้านฝรั่งเศส หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดการถล่มเรอัลโซเซดัดไปแบบยับเยินครับ สี่ประตูต่อหนึ่งรวมผล สอง นัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะด้วยสกอร์รวม ห้า ประตูต่อสอง เกมนี้ท่านเปานี่แจก สาม ลูกโทษนะครับ แล้วก็ไล่นักเตะทีมเยือนออกจากสนามไปด้วยครับ เกมนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ประเด็นแรกเลยคือเฮเว่นออกสตาร์ทนะครับ อุกาเต้เป็นตัวสำรอง รูเบน อมรินกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการส่งทางด้านไอเดนเฮเว่นกองหลังดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีลงเล่นเป็นตัวจริงเกมแรก และให้วิกตอร์ รินเดเริฟนั่งเป็นตัวสำรอง รวมถึงทางด้านอุกาเต้ที่หายเจ็บกลับมาแล้วนะครับ แล้วก็พลาดการลงเล่นไป สอง นัด และผลจากการที่ทางด้านไอเดนเฮเว่นนี่ได้มีโอกาสลงสนามในเกมนี้นะครับ ก็ทำให้เขาเป็นนักเตะอังกฤษที่อายุน้อยที่สุดเป็นลำดับที่สาม สิบแปด ปีกับอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง วันที่ได้ออกสตาร์ทเกมยุโรปรอบน็อกเอาท์ต่อจากราฮิมสเตอร์ลิงและก็มาคัสแรดฟอร์ด เทียบจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดเฝ้าบ้านเสมอกับอาร์เซนอลไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แมนยูมีการสลับนักเตะ สิบเอ็ด คนแรก สาม ราย โดยได้แพทริก ดอกูที่ติดโทษแบนเกมในประเทศ สามารถที่จะกลับมาลงเล่นได้โดยมาลงแทนที่ของทางด้านเลนี่โยโรที่ปัญหาอาการบาดเจ็บ ขณะที่ราสมุสฮอยลุนเป็นตัวจริงแทนที่ของทางด้านคริสเตียน เอริกเซน นอกจากนี้เจมส์ สแกลเลนนักเตะวัย สิบแปด ปี มีชื่อติดโผทีมชุดใหญ่เป็นหนแรกด้วย หลังจากที่ได้มีโอกาสรับใช้ทีมชาติยิบรอลตาร์ชุดใหญ่มาแล้ว สิบ นัด ประเด็นที่สอง ซูบิเมนดี้คืนตัวจริง เรอัลมาดริดได้มาร์ติน ซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ตัวหลักฟิตกลับมาลงสนามได้ หลังจากเกมแรกที่เสมอกับแมนยู หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง สตาร์ทีมชาติสเปนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนื่องจากป่วย และเป็นการทดแทนทางด้านลูก้าซูซิชที่ไม่ปรากฏชื่อร่วมทีมในเกมนี้ กระนั้นก็ดีทีมเยือนขาดทางด้านซากายานกองกลางทีมชาติรัสเซีย เนื่องจากไม่ได้รับวีซ่าให้เข้าประเทศอังกฤษ ทั้งๆที่พ้นจากอาการบาดเจ็บแล้ว ประเด็นที่สาม บรูโน่สร้างสถิติ ผ่านมาแค่ แปด นาที แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เสียประตูก่อน เนื่องจากทางด้านเดลิททำฟาวล์โอยาซาบาลหน้าปากประตู จึงทำให้ทีมเยือนได้ลูกโทษ หลังผู้ตัดสินออกไปเช็คจอมอนิเตอร์ตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ วี เอ อาร์ หลังโดนสกัดล้มกัปตันทีมเรอัลโซเซดัดก็ลุกขึ้นมาสังหารเองไม่เหลือ และเป็นการยิงลูกโทษใส่แมนยูได้สองเกมซ้อน โดยประตูนี้ถือเป็นการเสียประตูจากลูกโทษที่เร็วที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยในเกมฟุตบอลยุโรปทุกรายการ อย่างไรก็ดีผ่านมาถึงนาทีที่ สิบห้า แมนยูได้ลูกโทษคืน เมื่อฮอยลุนโดนทางด้านซูเบนเดียเข้ารวบล้ม และเป็นบรูโน่ที่ยิงประตูตีเสมอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเป็นประตูที่ สิบสาม ในซีซั่นนี้ของนักเตะทีมชาติโปรตุเกส ขณะเดียวกันกัปตันเรดเดวิลสร้างสถิติเป็นนักเตะที่ยิงลูกโทษตุงตาข่ายได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ถ้วยยูโรปาลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากจำนวน เก้า ประตูก่อนที่จะเพิ่มเป็น สิบ ประตู ประเด็นที่สาม แฮตทริกมาแล้ว เริ่มครึ่งหลังได้แค่ ห้า นาที กรรมการเป่าลูกโทษครั้งที่ สาม ในเกมนี้ จังหวะที่ทางด้านเอริสตอนโตเข้าขวางดอกูล้ม และแน่นอนคนที่ยิงลูกโทษที่จุดโทษก็คือบรูโน่ เฟอร์นันเดสนั่นเอง และเขาก็สังหารได้อย่างเด็ดขาดเช่นเคย และเพิ่มสถิติการยิงลูกโทษที่จุดโทษให้กับตัวเองในรายการนี้เป็น สิบ ลูก ถึงตรงนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงลูกโทษในเกมยูโรปาลีกไม่พลาดตลอด สิบห้า ครั้งหลัง นับตั้งแต่ควนมาต้ายิงไม่เข้าในเกมที่พบกับทางด้านมิเทแลนด์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบหก จนถึงนาทีที่ แปดสิบเจ็ด บรูโน่ก็ได้โชว์ความเฉียบคมให้เห็นอีกครั้ง เมื่อรับลูกผ่านจากทางด้านการาโช ปรีเข้าซัดตุงตะข่าย ทำแฮตทริกได้สำเร็จ เป็นประตูที่ ยี่สิบสี่ ของเขาในรายการนี้ แม้ก่อนหน้านี้อึดใจเดียว ท่านเป่าจะเป่าลูกโทษเป็นครั้งที่สี่ในเกมนี้ให้กับแมนยู เนื่องจากทางด้านตราโอเล่ตัวสำรองของทีมเยือนรวบดอกู แต่หลังจากที่มีการเช็ค วี อาร์ ก็เปลี่ยนคำตัดสิน เนื่องจากกองหลังทีมชาติกาหน้าสไลด์โดนบอลก่อน แต่สุดท้ายในช่วงทดเวลา ดาโลก็ยิงประตูให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะทางด้านเรอัลโซเซดาดไปแบบขาดลอย สี่ ประตูต่อหนึ่ง ประเด็นสุดท้าย หลังจากปิดจ็อบรอบ สิบหก ทีมถ้วยยูโรปาลีกได้อย่างลุล่วง แมนยูจะกลับไปลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ ด้วยการบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ ซึ่งพวกเขาสมควรคว้าชัยให้ได้ เพื่อพยายามขยับอันดับตารางให้น่าเกลียดน้อยกว่าที่เป็นอยู่ แม้จะต้องเล่นในถิ่นของทางด้านรองบ๊วยก็ตาม หลังมีผลงานในพรีเมียร์ลีกที่เลวร้าย เกมวันอาทิตย์นี้จึงเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเก็บ สาม แต้มเต็มให้ได้สักที เนื่องจากเลสเตอร์มีสภาพที่วิกฤตหนักยิ่งกว่า โดยพวกเขาแพ้รวดในเกมลีก ห้า นัด รวม หก นัดติดต่อกันในทุกรายการ เรียกว่า หก นัดหลังสุดนี่เรียบร้อยนะครับ ชนะใครไม่เป็นเลยสำหรับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ เท่านั้นยังไม่พอทีมของรุดฟานนิสรอย อดีตกุนซือขัดตาทัพของแมนยู ยังยิงประตูไม่ได้เลยทั้ง ห้า นัดหลังของเกมพรีเมียร์ลีก และทำได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นในการบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึก เอฟ เอ คัพ สอง ประตูต่อหนึ่ง ว่ากันตามเนื้อผ้าหากเกมที่ King Power Stadium รูเบน อมรินไม่อาจพาทีมคว้าชัยชนะได้แล้วล่ะก็ เขาก็จะหนีไม่พ้นโดนโจมตีผลงานอีกหน ทั้งๆที่อุตส่าห์คุมทีมยำใหญ่เรอัลโซเซียดาดได้อย่างงดงาม แต่เอาชนะทีมที่เสี่ยงต่อการตกชั้นไม่สำเร็จ ขณะเดียวกันในเกมที่พบกับเลสเตอร์เรื่องที่น่าจับตามองไม่น้อยอยู่ตรงที่ว่าราสมุสฮอยลุนจะยิงประตูได้หรือเปล่าหลังจากเท้าบอดมานาน ยี่สิบเอ็ด นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วรวมถึงเกมล่าสุดที่เอาชนะทางด้านเรอัลโซซิดัดด้วย อย่างไรก็ตามแม้กองหน้าทีมชาติเดนมาร์กยังสลัดฟอร์มสุดทื่อไม่ได้รูเบน อมรินก็สมควรส่งเขาลงเล่นเป็นอย่างยิ่งในนัดเยือนเดอะฟ็อกซ์ซึ่งมีเกมรับที่อ่อนปวกเปียกและอาจทำให้เขายิงประตูและเรียกความมั่นใจกลับคืนมาก็เป็นได้ สำหรับรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับก็ได้ครบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์พบกับไอแทร็กแฟรงก์เฟิร์ตครับ โบโดกริมพบกับทางด้านลาซิโอ กลาสโกว์เรนเจอร์พบกับทางด้านแอตเลติกและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับโอลิมปิกลียง หลังเกมครับทางด้านรูเบน อมรินนี่ได้ออกมาชื่นชมทางด้านแพทริกดอกูนะครับได้ออกไปบอกผู้ตัดสินเองว่าจังหวะที่โดนปะทะไม่ใช่จุดโทษช่วงท้ายเกมครับ จังหวะนั้นนี่ก็มีการเช็คคำตัดสินด้วยนะครับที่กรรมการนี่ไปดู วี เอ อาร์ นะครับว่าเอ๊ะใช่จุดโทษหรือไม่จุดโทษครับแต่ว่าเป็นทางด้านดอกูนะครับที่เดินออกไปบอกกับทางด้านกรรมการนะครับบอกว่ามันไม่ใช่จุดโทษแต่อย่างใดทั้งสิ้นครับก่อนที่กรรมการนี่ก็จะเปลี่ยนคำตัดสินนะครับไม่ให้จุดโทษกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของดอกูเขาทำสิ่งที่ถูกต้องดังนั้นผมค่อนข้างจะภาคภูมิใจในตัวเขา ตอนนั้นนี่แมนยูนำอยู่นะครับแต่ว่าถ้าหากสถานการณ์ไม่ใช่แบบนั้นคือมันศูนย์ศูนย์หรือแมนยูนี่ยังคงตามหลังอยู่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางด้านดอกูเนี่ยจะตอบสนองแบบใด วันนี้เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเขากำลังเรียนรู้อย่างมากในตำแหน่งดังกล่าวเขามีร่างกายที่แข็งแกร่งพอสำหรับการลงเล่นในลีกของเราเป็นเกมที่ดีเป็นจังหวะที่ดีของทางด้านดอกู แมนยูนี่ไม่แพ้ใครมาสามเกมติดทุกรายการแล้วนะครับหลังจากที่เพิ่งจะเสมอกับอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยรูเบน ออมรินนี่ก็เริ่มที่จะเห็นในทิศทางที่เป็นบวกเพิ่มมากขึ้น เป็นสัปดาห์ที่ยากแต่เราจบมันอย่างสมบูรณ์เราแสดงอนาคตที่ดีรับมือกับปัญหาในปัจจุบันเราสามารถเป็นทีมที่มีร่างกายเหนือกว่าคู่แข่งการเจอโอลิมปิกลียงจะเป็นเกมที่แตกต่างออกไปเพราะพวกเขาเล่นในลีกที่เน้นร่างกายเหมือนเราเราต้องหาวิธีอื่นสำหรับคว้าชัยชนะและเราพร้อมจะทำเช่นนั้น ไปดูคะแนนความสามารถนักเตะแมนยูในเกมนี้หน่อยแล้วกันนะครับอังเดรโอนาน่าได้หกครับมัสรุยครับได้เจ็ดเดลิท หกจุดห้า เอเดนเฮเวนครับ เจ็ดจุดห้า ดาโลได้เจ็ดครับคาซิมิโร่เจ็ดบรูโน่เอาไปเลยครับเก้าครับแพทริกดอกูเจ็ดโจชัวเซิร์กซี่แปดการาโช เจ็ดจุดห้า ราสมุสฮอยลุนเจ็ดตัวสำรองก็มีทางด้านคอริเยอร์นะครับแทนทางด้านคาซิมิโร่นะครับแล้วก็คริสเตียนแอริกเซนแทนโจชัวเซิร์กซี่ครับฮอยลุนนี่เกมนี้ไม่มีชื่อในการทำประตูนะครับแต่อย่างน้อยก็เรียกจุดโทษให้กับทีมครับแล้วก็ทำแอสซิสต์ให้กับทางด้านดาโลได้ด้วยครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ